เอาละกิน ป้า
เอาอะไรว่ามา
กินนี่ครับ มีข้าวไหม
มีค่ะ
อ๋อ
เนี่ยมีต้มแซ่บ เราเอาก่อ
เอาต้มแซ่บ
ต้มขม
เอาต้มขม
ค่ะ
แล้วก็ไข่ ไข่สอง อันนี้อะไรเนี่ยครับ
อันนั้นจิ้นส้มหมกไข่
ส้มหมกไข่บ่ เอา
อันนี้
ข้าวเหนียวถุงนึง ครับผม
นี่อ่ะ
กินนี่แหละ
อ่ะ
นั่งนี่แหละ นั่งนี่ดีกว่า ไปเรา ครับผม ลองกินอาหารเหนือดู นี่ ไม่เผ็ด เด็ดกินได้ ไป มาลองดู แซ่บบ่ มาเฮา มาลองดู ส้มหมกไข่ อร่อย มันจะมืดๆ หน่อย ส้มหมกไข่ อร่อย นี่เราก็อยู่ตรงข้ามหน้าวิทยาลัยเชียงใหม่ จอดอยู่ข้างทาง ลองดู แซ่บบ่ แซ่บอีหลีบ่ โอ้โห ต้องเบิ้ลเลย ดูไปเลย แซ่บ อร่อย เปรี้ยวๆ
เขาอยากเขาล้างข้าวต้มแซ่บแบบเป็นแกงอ่อมเหรอ เขาว่าจะต้มแซ่บ
ป้า เอาอีกอันหนึ่งเนี่ย
อันเนี้ย
เอาอีก อร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
บ้านเฮาเนี่ยอร่อย
ครับ บ้านเฮา ผมอยู่สุรินทร์
ดอนเมืองบ่อร่อย
เหรอ
ไม่มีรสชาติ สู้แหนมบ้านเฮาบ่ได้ จิ้นส้มบ้านเฮาบ่ได้
เนาะ อร่อย มีรสชาติดี
เพราะว่าอันนี้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ รสชาติมันก็พอดีพอดีไง
เนาะ ก็ดีเลย
แต่ดอนเมืองเนาะ ไม่มีรสไม่มีชาติอะไรเลย
อร่อยครับ อร่อย กินไม่หมดเยอะ ฝากป้าแกไว้ อ๋อ อะไร อ๋อ เศษเนื้อ เอาไปต้มขมบ่
เจ้า กู้เตื้อว่าจะเยียะเอ็นนึ่ง แต่ว่าช่วงนี้ซุปมาแรง
อ๋อ ซุป
ไข่สอง ข้าว 10
มา ต้มขมมาแล้ว ลองดูต้มขมดูอร่อยไหม ไม่ขม ไม่ขมไม่เอาเรื่อง ป้าแกบอก ของแท้ ขมปี๋ ใช้ได้ ถือว่าอร่อย ไป ผ่าน อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง ไป บ๊ายบาย ข้าวเที่ยง